ไป ทำไมกินอย่างนั้น ตัวไหนของน้องแม็กมั่งเนี่ย
อืม
ชื่ออะไร
อืม อืม
ชื่ออะไรมั่ง
มังกร เงินมังกรแดงมังกร ม่วง
แล้วของน้องมุกล่ะ
สีเหลือง แล้วก็ ตัวลายแล้วก็สีส้ม ชื่อ เหลืองแล้วก็ส้ม แล้วก็ ลาย ลายดำข้าว
แล้วสองตัวนี้อ่ะ
ของ ยาย สองตัวนี้ยายเก็บมา สองตัวนี้ยายเก็บมา